สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณ เป็นราศีสุดท้าย <coughs> ราศีท้ายสุดแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่า เอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ โอเคไหมมา มีน ราศีมีนค่ะ อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะครับ ในวันที่ 27 สิงหาวันอาทิตย์ ถ้าสนใจอยากเป็นลูกศิษย์อาจารย์ก็ แอดไลน์มาคุยถามถึงรายละเอียดต่างๆนะคะ การเรียนการสอนเป็นไปแบบว่ากันเองมากๆ เพราะว่ารับแค่ 10 ที่นั่งเท่านั้น เพราะว่าจะดูแลทั่วถึงนะจ๊ะ แล้วก็วันนั้นคุณต้องอ่านไพ่การงานการเงินความรักให้ได้ด้วย ที่ถามว่าถ้าถามว่าทำไมถึงนานจังอาจารย์ เพื่อให้คุณเอาหนังสือไปอ่านทำความเข้าใจทำความรู้จักกับไพ่ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะมีเทคนิคการจำไพ่โดยง่าย ที่คุณสามารถจำไพ่จำ keyword ไพ่ได้ดี แล้วก็ทำยังไงให้ YouTube ติดลมบน หรือทำอะไรบนแพลตฟอร์มต่างๆ ซึ่งสามารถเอาไปประกอบวิชาชีพได้นะจ๊ะ รับแค่ 10 ที่นั่งด่วนจำนวนจำกัดถ้าสนใจแอดไลน์มา เมน ไพ่10ดาบเลยนะคุณอะเจอ10ดาบ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพการเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุ เรื่องของหนี้สิน เรื่องของรู้สึกแย่ ความรู้สึกของคุณ10ดาบนี่คืออะไรก็ถาโถมเข้ามา ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปทำสังฆทานไปซื้อโลงศพ ถวายน้ำหรือข้าวสารก็ได้ตามวัดที่กันดารธุรกันดารหน่อยนะ ชีวิตจะได้มีแต่ความผ่องใสจริงๆแล้วมันอาจจะมองถึง จริงๆอาจจะมองถึงคุณอาจจะมีคนที่เป็นอะไรอะคนที่เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูมีอยู่นะ มีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูคุณอยู่รอบข้าง ทำไมมันเป็น10ดาบ ทำไมมีความคิดครอบครัวทำไมมันดูย้อนแย้งล่ะมีน ดูคุณมีความสุข10เหรียญ10ถ้วย10เหรียญ10ถ้วยเลี้ยว10ดาบด้วยน่ะ มันดูย้อนแย้งใช่ไหมไพ่เนี่ย หรือความรักของคุณที่คุณทุกกายทุกใจอาจจะมาจากความหึงหวง อาจจะมาจากการหวง อาจจะมาจากความคิดของคุณก็ได้ หรือคุณกำลังเผชิญปัญหาเรื่องราวต่างๆ มีปัญหาและอุปสรรค บางคนอาจจะมีภาระ คุณอาจจะเป็นคนรักครอบครัว ดูแลครอบครัว คุณคิดว่าคุณตอนนี้สภาพของคุณแย่ คุณไม่ มีประสิทธิภาพในการที่จะดูแลครอบครัวได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ หรือว่ามีความโอ้ไพ่มันย้อนแย้งมากเลยมี The Sun มี10ดาบแปลกจังเลยอะ ตอบอาจารย์ใต้เมนด้วยนะทำไมไพ่ของคุณดูย้อนแย้งช่วงนี้เกิดอารมณ์ของความคิดมากแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เกิดในอาการของคนคิดมากคิดไม่คิดหน่อยคิดนู่นคิดนี่นะคะอาจจะเป็นความคิดของคุณที่ทำร้ายใจคุณทำร้ายตัวคุณก็ได้แต่มันไม่ใช่ความคิดอย่างเดียวสิมันเป็นเหตุที่เกิดขึ้นให้ระวังความเจ็บป่วยในญาติพี่น้องการเจ็บป่วยการสูญเสียอะไรก็ตามที่คุณจะต้องระวัง นะจ๊ะโอเคไหม แป๊บหนึ่งนะคะ เหมือนช่วงนี้มันมีปัญหามีแต่อุปสรรคอะไรมามากมายทำให้คุณต้องรู้สึกถึงความว้าวุ่น ถึงความรับผิดชอบถึงภาระที่หนักอึ้งคุณอาจจะกลัวเกินไปกับภาระที่คุณแบกรับและรับผิดชอบไม่ได้ก็ได้ช่วงนี้การเงินก็ safe อยู่นะจ๊ะอารมณ์นั้นแต่คนมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูมีอาจจะมีโอกาสเอางานเก่าๆกลับมารีไซเคิลหรือเอางานมาทำไพ่ของคุณผ่านพ้นไปได้คุณสบายละพูดตรงๆเหมือนกับว่าช่วงนี้หนักหน่อยเหนื่อยหน่อยยากลำบากหน่อย The Sun มารอแล้วน่ะถามว่าทำไมสบายล่ะอาจารย์ The Sun มารอแล้วอะ The Sun คิดบวกไว้ในแง่ของต่างๆชีวิตของคนเรามีทั้งปัญหาและอุปสรรคเพราะฉะนั้นเอากำลังใจเอาครอบครัวเอาคนที่คุณรักเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันตัวคุณนะจ๊ะ งานมีปัญหาเนืองๆเลยแล้วทำให้คุณคิดหนักคิดมากกลัวจะผ่านพ้นไม่ได้ ไปทำบุญหน่อยนะคะโอเคไหมเรื่องของความรักล่ะ เรื่องของความรักคุณกำลังมีมือที่3เข้ามาแทรกในความรักหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นครอบครัวและมีมือที่3เข้ามาหรือคุณไปเป็นมือที่3ของใครหรือเปล่า ใช่ไหมไพ่มันดู หรือคนเก่าๆคนเก่าๆกลับมาทำให้คุณทุกข์กายทุกข์ใจใครก็ตามที่เป็นคนเก่าที่เคยทิ้งเราไปแล้วที่เคยเลิกกับเราไปแล้วเคยเป็นครอบครัวกับเราก็ตามเขากลับมาหรือเปล่าทำให้คุณต้องคิดหนักเลยว่าจะไปในทิศทางใดช่วงนี้ภาระคุณเยอะจริงๆนะมีนนะ จากที่มองในไพ่ความสับสนใจความสับสนตัดสินใจไม่ได้ระร้าระรัง กับสิ่งต่างๆครอบครัวคุณอาจจะมีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจคุณค่อนข้างมากนะ คนที่คุณรักคือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องก็ได้ครอบครัวของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ10ดาบ ระวังเกณฑ์ของการมีเกณฑ์ของการล้มหมอนนอนเสื่อเหนื่อยล้าแต่คุณจะต้อง สร้างพลังงานให้กับตัวเองเป็นอย่างมากเหมือนท้อไม่ได้ถอยนะแต่ท้อรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้ารู้สึกที่ต้องแบกรับอยากจะพักกายพักใจเราลองทบทวนว่าเราก็พยายามจะเข้มแข็งนั่นแหละแต่มันเข้มแข็งยากเหลือเกินในความรักบางความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้ต้องการเงินก้อนโตใช่ไหมอยากได้เงินก้อนโตเพื่อไปดูแลคนที่คุณรักหรือมีเกณฑ์ของการเดินทางบางคนอาจจะขายทรัพย์สินหรืออาจจะได้มรดกก็ได้นะได้เงินก้อนโตทีเดียวถ้าคนรอขายที่อยู่ก็มีโอกาสถ้าคนไปกู้เงินก็มีโอกาสจะได้ นะจ๊ะแต่ว่าเกณฑ์ของคุณนะไม่ใช่เร็วๆนี้นะรอสักพักใหญ่ๆนะโอเคไหมความรักความสัมพันธ์มี10ดาบการเลิกราการหย่าร้าง การที่คุณทุกข์กายทุกข์ใจอยู่กับตรงนี้บางทีก็ดูเหมือนสับสนว่าจะไปต่อบางทีก็ดูสับสนว่าจะเลิกดีไหมอารมณ์นี้ค่ะ ไปที่คนที่คุณรักกันใครกันนะคนที่คุณรักเนี่ยใครกันใครกันใครกัน ใครกันคนที่คุณรัก ใครกันนะคนที่คุณรัก ไปดูชีวิตเขาสิ ชีวิตเขา The Hangman เรารักกันเหรอหรือเขาไปมีคนอื่นใช่ คุณมีคนอื่นกับเขามีคนอื่นกันแน่คนที่เด็กกว่า เขามีเด็กกว่าเขาไปหยิบยื่นไมตรีกับคนอื่นและหลุดพ้นจากตรงนี้หรือเปล่าไม่คุณก็เขาหรือคุณมีเด็กเข้ามาหยิบยื่นไมตรีให้ในขณะที่คุณมีครอบครัวหรือเปล่า บางคนตัวเองมีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆเลยนะมีสามีมีลูกมีครอบครัวที่ดีแต่มีเด็กมาหยิบยื่นไมตรีให้เลยทำให้คุณหวั่นไหวใจสับสนจิตใจหวั่นไหวกับเด็กที่เข้ามาหรือคนที่เข้ามาอารมณ์เนี้ย เขาชีวิตของเขาก็มีความสุขดีนะ แต่ว่าอยากได้ความรักนะสิอยากพัฒนาด้วย เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเหรอใครบางคนอยากเป็นครอบครัวด้วยหรือในบางคนมองในสองแง่หรือใครบางคนที่เคยเลิกไปแล้วและก็มีการกลับมาเพื่อขอกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งคนที่เคยเลิกเคยหย่าร้างหรือคนที่เคยทิ้งเราไปก็ตาม เขาจะกลับมาเขาคิดยังไงกับคุณเขาต้องการให้คุณกลับมาใช่เขาต้องการให้คุณกลับมาอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าเขารักคุณเขาอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นความทรงจำ เป็นความรักเป็นความรักเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นเป็นสิ่งที่สวยงามเป็นคนเก่ง เป็นทุกๆอย่างให้เธอ <laughs> อารมณ์ประมาณเหมือนแบบ เขารักอะเขาต้องการคุณเป็นอะไรในชีวิตเขา เป็นคนที่เขารู้สึกถึงการ in love มากๆและเขาให้อะไรคุณไปเขาก็อยากได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกัน เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ รอต้องการรอต้องการการพัฒนาต้องการการกลับมาต้องการขอโอกาส อยากให้คุณชี้ชัดมาเลยว่าโอกาสนี้คืออะไรระวังคนมายืมตังค์นะ <laughs> ระวังคนมายืมตังค์ เขาอยากได้อะไรกับความสัมพันธ์เหรออยากได้ความชัดเจนอยากได้ครอบครัวอยากได้เงินอยากได้ความมั่นคงค่ะ อ่ะถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกอะไรกับคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกได้ ใครบางคนอยากได้เงินอยากได้การ support ตรงนี้ไม่รู้เงินเงินเงินจริง เงินเขาอยากได้เงินก้อนโตการแบ่งสมบัติการแบ่งอะไรอะสมมุติว่าถ้าคนคนหนึ่งที่อยู่ด้วยกันแล้วเขาเลิกกับเราไปเขาอยากแบ่งสมบัติกับเราอะไรประมาณเนี้ย เขาอาจจะ อยากได้ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณได้ผิดหวังเสียใจหรือคุณทำให้เขาผิดหวังเสียใจก็ได้เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันไปด้วยกันยากแล้วค่ะ เขาอยากได้ความมั่นคงความรักเหมือนเดิมถ้าคุณให้ไม่ได้ก็ เขาก็มองว่ามันให้ไม่ได้ คุณล่ะถ้าฝากบอกได้คุณจะฝากบอกอะไร คุณเอาธรรมะเข้าข่มจิตใจคุณว้าวุ่น คุณไม่รู้จะทำยังไงความต้องการขออยู่เงียบๆคนเดียวก่อนค่ะ ความต้องการของคุณคืออยู่เงียบๆคนเดียว อยากอยู่นิ่งๆเพื่อหาทางออกให้กับปัญหาอยากทำในสิ่งที่ถูกให้เป็นในสิ่งที่ผิด อยากให้ทำในสิ่งที่ผิดกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็อยากหลุดพ้น คุณพยายามอยากดึงตัวเองหลุดพ้นมาจากวงจรเหล่านั้นไม่รู้ว่าจะวงจรไหนเข้านะจ๊ะอ่ะขอไพ่แนะนำให้กับมีนหน่อยมีน ตาชั่งค่ะไพ่ถึงไพ่มองให้คุณมองถึงความยุติธรรมกับความสัมพันธ์ไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะให้ความยุติธรรมกับใครหรือในบางคนอาจจะมองว่า เนี่ยไพ่ของการที่ความรู้สึกที่มันโดนสะสมมันไม่ได้เพิ่งโดนหรอกมันโดนสะสมสะสมสะสมมากับการกระทำของใครบางคนแล้วทำให้หัวร้อนและ อาจจะรู้สึกว่าเราทำเพื่ออะไรเขามากมายแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเพื่อเราเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมีใครในที่นี้แอบไปมีคนอื่นแอบไปรักคนอื่นแอบปันใจ ในขณะที่ยังเป็นครอบครัวกันอยู่หรือเปล่า ระวังการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ด้วยนะจ๊ะ ติดปีกมีใครบางคนกำลัง มีความรักครั้งใหม่ ทั้งที่สถานการณ์ตัวเองไม่ได้โสดในที่นี้นะจ๊ะถ้าระวังไว้ละกันอะไรก็ตาม ถ้าถามว่าความลับไม่มีในโลกถ้า ถ้าทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วก็ความลับนั้นอาจจะสามารถถูกเปิดเผยมาได้ให้ระวังเวลาทำอะไร ไม่ใช่คุณก็เขา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ description box ของอาจารย์ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ